เขาจะมีการจัดโต๊ะให้นั่งข้างนอกนะคะ โต๊ะก็จะห่างกันประมาณเมตรหนึ่งเมตรครึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้อยู่บนถนน Chapel Street นะคะ เป็นวันพุธที่สองของเดือน December หรือเดือนธันวาคมนะคะ ก็ ข้างหลังนี้ค่ะ ร้านอาหารจีนนะคะ ร้านนี้ขายเฉพาะ dumpling หรือเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวของจีน ก็ไม่ได้มากินนานมากนะคะ หลังจากล็อกดาวน์ก็ วันนี้ นะคะถือโอกาสนะคะ สามีก็ชอบร้านนี้มากก็มากิน เป็นร้านที่ เป็นแบบครอบครัวนะคะ มีพ่อแม่ลูก ขายทำกันเองในครัว เป็นร้านที่อร่อยมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะ ร้านที่จะพาเข้าไปกินเนี่ย เขาทำเองหมดนะคะ แล้วก็ คุณภาพของสินค้าอร่อย อร่อยเฉพาะ dumpling เท่านั้นนะคะ จะขายดีมาก แล้วก็เขาทำอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ประมาณ สามสิบ ที่นั่ง แต่ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่เอง คนไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้คนไม่เยอะ แต่รออีกสักชั่วโมงนึงคนจะเต็ม จนไม่มีที่นั่งเลยนะคะ เขาขายดีราคาถูกบริการดีด้วยนะคะ เป็นร้านธรรมดาธรรมดานะคะ แต่อาหารอร่อยมาก เลิกงานค่ะ เลิกงานก็ตรงมาเลย แล้วก็ดูทรงผม ใส่หมวกเชฟทั้งวันนะคะ แล้วผมนี่ก็ต้องรวบ ตอนนี้รวบธรรมดา ปกติแล้วที่ทำงานจะต้องใส่เน็ต เขาไม่ได้บังคับให้ใส่เน็ตหรอกค่ะ แต่ว่าเรารำคาญตัวเราเอง เพราะว่าผมยาวมากนะคะ ก็เลยไปซื้อเน็ตมาใส่ แต่ตอนนี้แบบว่ามัดมัดแบบอย่างเงี้ยนะคะ ผมกระเซิง ทีนี้แหละก็จะเห็นธรรมชาติของหมวยไลท์แล้วว่าเป็นยังไงนะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูอาหารที่เราจะสั่งนะคะ กินประจำไม่เคยเบื่อก็คือเกี๊ยวกุ้งกับไก่อร่อยมากนะคะ ธุรกิจที่นี่นะคะ ถ้าเรามีแรงทำนะคะ เราไม่ต้องไปจ้างคนเยอะอย่างร้านนี้นะคะ เขาอยู่ได้นะคะ มีที่นั่งแค่สามสิบกว่านะคะ แต่ว่าเขาอยู่ได้เพราะ เขาไม่ต้องจ้างแรงงานนะคะ อย่างมากก็จ้างคนเสิร์ฟแค่คนเดียว แล้วก็นอกนั้นก็พ่อแม่ลูกนะคะ ทำในครัวสลับวันกันไปนะคะ วันละสองคน ธุรกิจเขาอยู่ได้นานมากนะคะ อาหารเขานี่คือเขาควบคุมคุณภาพได้นะคะ แล้วก็ปริมาณได้ด้วยนะคะ เวลาเขาขึ้นราคาเขาขึ้นไม่แพงนะคะ ขึ้นเสิร์ฟละห้าสิบเซนต์นะคะ ห้าสิบเซนต์ต่อปีหรืออาจจะห้าสิบเซนต์ต่อเดือนต่อหกเดือนนะคะ ครั้งหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่าคุณภาพเขาคับแก้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเวลาเสิร์ฟนะคะ จิ้มนะคะ ก็จะมี soy sauce ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็จะมี vinegar หรือเขาเรียกว่าชิคโชชิคโชของอาหารคนจีนนะคะ แล้วก็จะมีพริก พริกในน้ำมันนะคะ เขาเรียกว่า chili oil เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ chili oil นะคะ ผสมกันค่ะ แล้วก็จิ้ม dumpling นะคะ เห็นไหมคะ เกี๊ยวของคนจีนเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนๆ ที่สั่งเนี้ยมันเป็นเสิร์ฟครึ่งนะคะ เพราะว่าแฟนไม่ได้กินเต็มเสิร์ฟนะคะ ก็มี สิบแปด ชิ้นอยู่ในนั้น ปกติเสิร์ฟหนึ่งก็ สิบสอง ชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือชาจีนนะคะ เราขอชาเขียวเขาได้ เขาก็มีให้ อร่อยดีค่ะ ตัวนี้คือน้ำจิ้มก็จะเป็น chili oil คือพริกในน้ำมัน แล้วก็จะมีน้ำชิคโฉหรือ vinegar ของคนจีน แล้วก็ใส่ soy sauce เข้าไปนะคะ เดี๋ยวทานแล้วค่ะ ดูสิ น่าอร่อยไหม
You still get that on.
อืม นี่ค่ะ ดูวิธีกิน ไม่ยาก อร่อย แล้วก็ นี่นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ อืม
Oh.
ยัมมี่ ยัมมี่มาก ไม่ได้กินนานค่ะ
Shift it so I can't do that again.
ในที่เขาห่อในนี้นะคะ จะมีจะมีกุ้ง มีไก่ แล้วก็ในนี้นะคะ พอเราเขาห่อแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีน้ำซุปอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ถึงอร่อยไหมคะ
You check that online or not?
เนี่ย
Uh-huh.
อร่อยจัง ไม่ต้องไปซื้อมาห่อให้ยากนะคะ เพราะว่าห่อเสร็จแล้วเนี่ย ต้นทุนเราเนี่ย ก็ประมาณลูกละ ห้าสิบเซนต์เหมือนกันค่ะ
I don't know what Chinese used before chop they invented chopsticks. They were only about five five hundred years ago the chopsticks were invented.
Bamboo.
Uh,
Bamboo.
same things?
Bamboo.
Yes, but as chopsticks or...
Yep.
They said chopsticks were invented about four or five hundred years ago. That means the concept was. They got millions of people, so it was cheap and easy. Two bits of timber. But, but Thai people are sensible, though. Spoon and fork.
กินไปบ่นไปแฟนนะคะ เป็นคนอย่างนี้ ทั้งกินทั้งบ่น
Tea's nice. So the tea's nice.
มากินตั้งแต่เปิดร้านนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ประมาณ น่าจะสิบปีแล้วนะ เจ้าของเขาจำเราได้ เขารู้จักเรา ถึงสั่งพิเศษได้ปกติเขาไม่ขายหรอกค่ะ เสิร์ฟครึ่งอย่างเงี้ย มีคนเดียวค่ะที่สั่งนะคะ สั่งอย่างนี้เด็กใหม่ทุกคนมาเสิร์ฟเนี่ยงง แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านเขาไม่งงเขารู้จักนะคะ
You can have most of those long. I'll have one more.
Yeah, up to you.
You eat as much as you can. You've got to put your appetite in there. I want my stomach to shrink so I won't be as hungry.
Introducing Google Nest Audio, the new smart speaker that's built for sound. But to someone who wants to bring a little balance to their house,
Hey Google, play this on all my speakers.
your own fun fire. Google Nest Audio.
อาหารจีนนี่ง่ายมากเลยนะคะ ต้มน้ำซุปไก่ เอากระดูกไก่มาต้มเฉยๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นเอง แล้วเขาก็มาเสิร์ฟอย่างนี้ เขาไม่มีนะคะว่าจะมาเติมกระเทียมเจียวต้นหอมอะไรไม่มี อย่างผักเนี่ย <laughs> เขาก็ทำไม่เป็นนะ เป็นผักดิบนะ เอาลงมาแช่ในน้ำร้อนเฉยๆ กินมาตั้งนานว่าจะบอกเขาอยู่ให้เขาลวกนิดนึง ก็เลยเที่ยวนี้ก็ลืมอีก
I'll see when you're ready.
เห็นวิธีจับช้อนไหมคะ นะการจับช้อนของคนจีนเขาจับอย่างนี้นะคะ เรากินอาหารจีนตั้งนานเราไม่รู้ว่ามันตรงนี้มันมีไว้ทำอะไร จริงๆแล้วคือมีไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ นิ้วเราจะถือช้อนอย่างนี้เลยค่ะ
You can pour me tea so I don't reach across.
ขายถูกนะคะ แล้วชาจีนก็อร่อยนะคะ แล้วชาจีนก็ฟรีค่ะ กินมื้อนี้นะคะ อิ่มถึงพรุ่งนี้ค่ะ อร่อยมาก
I'll have one more and that's it for me.
น่ากินไหม คะ
The last one's yours.
ก้อนใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆค่ะ ทำไมถึงตั้งกล้องอย่างนี้ จะไปตั้งตรงข้ามนั้นก็เป็นแฟนนั่งอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปสะดุดน้ำชาล้มคว่ำหมดนะคะ เกิดขึ้นบ่อยค่ะ ก็เลยตัดปัญหาคือตั้งอย่างนี้แหละ
You you got a good appetite, right?
แฟนบอกว่า เป็นคนกินอาหารอร่อย นานๆกินทีค่ะ ไม่ได้มาหาเขาก็ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ จะทำเองก็มันไม่คุ้มอ่ะ กินสองคนแล้วก็เหลือนะคะ เหลือก็ ถ้าไม่เก็บเข้าแช่แข็ง ก็ต้องรีบเร่งกินใน สองสาม วันใช่ไหมคะ ก็บางทีไม่มีเวลากินค่ะ ยิ่งไปทำงานอย่างนี้นะคะ เวลากินจะน้อยมากเลยค่ะ
You got right, right.
กินอะไรต้องกินอย่างนี้เนาะ ติดขอบปากมั่ง
When you're ready.
ตอนเขาเปิดใหม่ๆนะคะ ไม่ค่อยมีลูกค้า แต่ช่วงหลังเนี่ย ลูกค้าเต็มเลยนะคะ เต็ม นี่ขนาดเพิ่งเปิดเมืองมาไม่กี่อาทิตย์เอง เขายังมีลูกค้ามา เพราะว่าเขามีลูกค้าประจำเยอะ สิ่งสำคัญในการเปิดร้านอาหารคือ คุณภาพอาหาร ปริมาณที่ให้นะคะ ราคาพอเหมาะ การบริการก็ไม่ต้องว่าจะหรูเลิศหรูดีเลิศ แต่ว่าคือให้พร้อมทุกอย่าง มาถึงปุ๊บนี่ หนึ่ง เสิร์ฟน้ำเลยนะคะ น้ำมาก่อนเลยนะคะ ที่นี่ เป็นสิ่งสำคัญมาก น้ำมาปุ๊บ เมนูตั้งอยู่บนโต๊ะอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหา ให้เวลาลูกค้า สี่ห้า นาทีก็มาถามนะคะ แต่ว่าร้านนี้ค่อนข้างจะแบบว่า เขามีพนักงานใหม่ เปลี่ยนพนักงานใหม่นะคะ เพราะว่าจะไม่มีพนักงานประจำ เป็นพนักงานชั่วคราว แล้วก็เป็นเงินสดส่วนมากจะเป็นนักเรียน เขาก็ เขาก็จะต้องมีการสอนนิดหนึ่งนะคะ บางคนก็บริการดี บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องสอนเอา นี่เราก็ให้อภัย เพราะว่ามันไม่ใช่ร้านแบบ fine dining หรือเป็นร้านแบบว่าภัตตาคารกินหมดแล้ว ห้า นาทีเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า ถ้าไปกินร้านอร่อยๆ แล้วก็จะมาบอกให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็กินถ้วยนี้เหรอ ก็ประมาณสัก ยี่สิบ เหรียญนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ในราคานี้ ในราคาที่กินตรงนี้นะคะ ในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เขาไม่ขึ้นราคาหรอกค่ะ มีบริการทั้งน้ำจิ้ม มีทั้งน้ำชาฟรีนะคะ ปกติไปกินที่อื่นนี่ชานี้นะคะ สามเหรียญหรือห้าเหรียญแล้วแต่ร้านค่ะ แล้วก็ไม่อร่อยนะคะ ข้างในนี้ไม่มีจูซี่ จูซี่หมายถึงว่า เครื่องตัวผสมที่เขาห่อเกี๊ยวเนี่ย มันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างในด้วย น้ำซุปนี่ก็ไม่ได้ใส่เขาใส่เข้าไปนะคะ เวลาเขาผสมกุ้งกับ ไก่ด้วยกันเนี่ย เขาก็จะใส่น้ำเข้าไปนิดนึง แล้วก็ข้างในนั้นก็จะมีเครื่องปรุง มีพวกน้ำมันงา มี เกลือ มีซีอิ๊วขาว จะมี ตอนนี้ไม่ได้กลิ่น เขาจะมีไอตัว ขิงนะคะ ขิงปั่นด้วยนะคะ ก็จะอร่อย แต่เที่ยวนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นขิง ไม่แน่ใจว่าขิงจะมีหรือเปล่า แต่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย